ช่วยได้
ได้อยู่นะดินน้ำมัน
ว่าอันนี้น่าจะเป็นที่เน็ต
กูเห็น พวกนักแข่งเขาปรับเป็นดินน้ำมันหมดเลยนุ้ย เน้นเอาลื่นไว้ก่อน
เจอ ก็แตกก็แตกก็แตก
โอ้ยเอ้ยปืนอย่างดีเลยเหี้ย
Need to recharge my shields. Need to recharge my shield.
ต่อแตกโอเค
I am taking fire, friends.
จะตายจะตายจะตาย
Thermite grenade out.
โอ้ my god อ้าวยิงไม่ได้
Reloading. Giving my shields a recharge.
ตัวแม่งวาร์ปแบบวาร์ปจัดเลย ตัวกูวาร์ปอะ
I'm taking shots.
Reloading.
ไม่
Arcstar out.
ต่อแตก ไม่ใช่จะตายแผดไฟโคตรเจ็บ
เข้ามานะ
Making contact with enemy.
โอ้
กดได้กดกูได้
เจกดแฟลชให้หน่อย
Kill leader. Watch for them.
วางหม้อหน่อย
Downed an enemy. They spotted me. I'm taking shots.
Thermite grenade out.
Just giving my shields a recharge.
Giving my shields a recharge.
Recharging my shield. Reloading.
Recharging shield.
Uh, extended light mag here. Level three.
เหลือตัวท้ายป่าวะหรือว่าหมดแล้ววะ
Need to recharge my shields.
หมดแล้วหมดแล้ว อยู่อยู่อยู่ บ้าน นี้
Making contact with enemy.
อุ้ยหมอจะน็อก
Throwing thermite grenade. Arc star out. Reloading.
ฟาร์มแป๊บ
Giving my shields a recharge.
หนีว่ะ
โอ้ ตัวค้างพ่อมึง
ปั๊มอยู่
เฮ้ย
I am taking fire, friend.
หลังหลัง
น็อกตัวอ่า
Recharging shield.
แต่เท้าอยู่กับกู
หลังหลังหลังเอ้ยนี่
เท้าอยู่กับกู อ้าว
I'm taking shots.
ตัวท้าย
หมดละ กูว่ากูว่ากูก็กระตุกในสายตามันเว้ยมันก็คงแบบไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ย
Up.
ไม่ไม่ฟาร์มเลยข้างบน อ่ะ
Might be something good this way.
ขอไปหาสูส้มแป๊บ
มันวิ่งทางนี้เหรอ
Enemy over there.
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยกำลังเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเลย
นี่
Throwing Arc Star. Arc Star out.
โดนโดนโดนน่าจะโดนสโลว์ตัวนึง
ร้อยสองร้อยสอง
ก็แตกลบหกสิบ
Firing.
จะตายแล้วโอเคนัดเดียว
Reloading. Enemy.
ตัวท้ายตัวท้าย
ทีมได้
อยู่ไหนวะ
โอเคน่ะโคตรเจ็บ
แตก
ไฮโล่ทองวะ
Charging my shield.
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่
Good kill.
ด้านล่าง
Reloading.
อ่าเนียนเหรอมึงอ่ะ
Down. We made the right choices.
เข้าหลังดีกว่าไปแบบเงียบ
อ้อมนี้ไหม
Might be something good this way.
Throwing Arc Star. Fire.
ๆควยเสือกผีไอ้เหี้ยอุ้ยก็แตกสามตัว
Reloading. Frag out.
Reloading. Enemy taken out. Forty-five seconds.
อุ้ยลบหกสิบ
Hostile. Reloading.
ชิบหายกูตายไอ้คูณ
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
Thirty seconds remain. The ring.
หมดหมดเฉยไอ้เหี้ย
We just eliminated the whole squad. Exciting.
ยิงโดนตั้งนัดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งจ่อพีทคีฟกูโคตรนานกว่าจะยิงอะแบบกะเน้นๆเอ้ยไม่ใช่พีทคีฟปืนเหี้ยไม่รู้ไม่ตีบ
โว้ยไม่ทันได้ตั้งตัวอีกแล้วอ่ะ
เออด้านบนเสลอ
The enemy. Recharging shields.
Need to recharge my shield.
มันสแกนไปฝั่งนู้นอยู่ด้านบน
I am taking fire. Reach.
They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shield.
เอาแตก
Reloading.
ดัดไหม
ด้านบนตัวปลอมหรือเหี้ยอะไรมีตัวปลอมด้วยนะเว้ยเรา
They spotted me. I'm taking shots. Recharging my shields.
ให้กูปากอันตีไหม
Let's go this way.
ได้นะต้องเอาไม่เอาก็ปัก
Ready? It's zipline time.
โหนเลยโหนเลย
ไม่ได้
บัตรฮาวร้อยยี่สิบห้า
Reloading.
ร้อยสามหก
ไม่ได้อยู่กู ชุบชุบชุบข้างนอก
นี่เหรอ
ใครชุบตัวเองข้างในบ้านวะ
นี่ด้านนอกด้านนอกสองตัวอยู่กู อยู่ในอยู่ในสองตัวเลยสองตัวตัวหนึ่ง
ตัวท้ายตัวท้าย
Taking out
หรือเปล่าวะ
Real I killed him.
เอ๋ย โอ้โหกูอยากให้พวกมึงเห็นตานี้กูมากเลย
You are the Apex Champions.
อัดไว้เปล่า
อัดอยู่
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงในคลิปเนี้ย
มึงก็ไม่น็อกเนาะไอ้เหี้ย วิ่งมาสุดเกมอ่ะ
น็อกตอนจบอะสวยอยู่